สวัสดีค่ะ หมอแนนแพทย์จีน TCM นะคะ ช่วงนี้เป็นวันหยุดยาวนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนต้องไปเที่ยวกันแน่เลยใช่ไหมคะหมอแนนว่าช่วงนี้หลายๆคนนอกจากไปเที่ยวแล้วต้องทานเยอะแน่ๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเลยมีจุดฝังเข็มจุดหนึ่งมาฝากค่ะ ชื่อว่าจุดเน่ยถิงนะคะ จุดนี้นะคะเป็นจุดของเส้นลมปราณกระเพาะอาหารค่ะ มีคุณสมบัติพิเศษมากๆเลยก็คือช่วยดับร้อนในกระเพาะอาหารนะคะ ซึ่งเวลาที่กระเพาะอาหารของเราร้อนเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทานอาหารมากเกินไปนะคะ หรือว่าทานของเผ็ดๆมากเกินไป ของมันของทอดมากเกินไปนะคะ ก็จะทำให้กระเพาะอาหารของเราเนี่ยร้อนขึ้นมาได้นะคะ ซึ่งเมื่อกระเพาะอาหารของเราร้อนเนี่ยก็จะทำให้มีอาการต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดท้องแน่นท้องนะคะ แสบท้อง หรือว่าอาการกรดไหลย้อนเรอเปรี้ยวท้องผูกนะคะ แล้วก็มีอีกอาการหนึ่งนะคะที่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ตามหลักทฤษฎีของแพทย์แผนจีนเนี่ยเขาบอกว่าถ้ากระเพาะอาหารของเราร้อนมากๆนะคะ จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่หิวบ่อยนะคะ กินแป๊บเดียวก็หิวแล้วนะคะ เราทานอาหารพร้อมกับเพื่อนๆเนี่ยแต่เพื่อนคนอื่นยังไม่หิวนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็หิวแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยการกดจุดนี้ก็จะช่วยลดอาการนี้ได้นะคะ และอีกอาการหนึ่งนะคะ เมื่อกระเพาะอาหารของเราร้อนมากๆเนี่ยก็จะทำให้เรานะคะมีกลิ่นปากโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเนี่ยที่มีกลิ่นปากโดยไม่ทราบสาเหตุก็สามารถกดที่จุดๆนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็นะคะ อีกอาการหนึ่งก็คือมีสิวนะคะ สิวอักเสบขึ้นที่บริเวณแก้มบ่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนว่ากระเพาะอาหารของเรานะคะ มีความร้อนมากเกินไปค่ะ สามารถกดที่จุดๆนี้ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งวิธีหาจุดจุดนี้นะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ จุดเขาจะอยู่ที่ง่ามนิ้วเท้าตรงนิ้วชี้ของเราทั้งสองข้างเลยนะคะ วิธีการกดนะคะ เราก็ใช้เล็บของเรานะคะ จิกเข้าไปที่จุดได้เลยค่ะ จะจิกค้างไว้นะคะ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ หรือว่าจะใครถนัดจิกปล่อยจิกปล่อยแบบนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ สามารถกดได้บ่อยๆทุกวันเลยนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ จุดนี้ลองนำไปใช้กันดูนะคะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ